ตำปูม้าค่ะพี่น้อง ซื้อมาตลาดคลองถมค่ะ เจ้าประจำ อื้อหือ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเด้อ อื้อหือจวด อื้อหือคักคักพี่น้อง ตำปูม้า ใส่นมจีน ใส่คุณแนว <laughs> ป๊าดพี่น้อง ช่วงวะช่วงวะ โอ้ จวดจวดค่ะ จวดยำแรง อือ หือ แซ่บ <laughs> นัว สุดเท่านั้นพี่น้องคัก